KD Killer ผู้ผลิต จำหน่ายและออกแบบเครื่องไฟสำหรับดักแมลงและแผ่นกาวดักแมลง เป็นเวลามากกว่า 10 ปี ผลิตสินค้าแบรนด์ไทยอย่างมีคุณภาพ เครื่องดักแมลง KD Killer ผลิตในประเทศไทย มีมาตรฐานมอก.และยังรองรับมาตรฐาน GMP และ HACCP มีประสิทธิภาพสูงในการดักจับแมลงมีปีกบินได้ทุกชนิด สำหรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรม เช่น โรงงานอุตสาหกรรมอาหาร โรงงานบรรจุภัณฑ์ ร้านอาหาร โรงพยาบาล โรงแรม และคาเฟ่ ทางเราเป็นโรงงานผลิต ออกแบบ และจัดจำหน่าย มีสต็อกสินค้าเป็นจำนวนมาก ทั้งเครื่องไฟดักแมลง และแผ่นกาวดักแมลง อีกทั้งยังสามารถสั่งตัดแผ่นกาวดักแมลงได้ตามขนาดที่คุณลูกค้าต้องการ และมาพร้อมกับทีมเซลล์ที่พร้อมบริการให้กับคุณลูกค้า ทั้งก่อนติดตั้ง และบริการหลังการขาย เครื่องไฟดักแมลง KD Killer รุ่น KDK 215GB ดีไซน์เหลี่ยม เพิ่มการกระจายแสง ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กกัลวาไนซ์ เคลือบด้วยสีรถยนต์อย่างดี ใช้หลอดไฟ UVA 15 วัตต์จำนวน 2 หลอด ใช้แผ่นกาวแบบฟู้ดเกรดจำนวน 2 แผ่น ครอบคลุมพื้นที่ใช้งาน 50-100 ตารางเมตร ตัวเครื่องมีติดตั้งฟิวส์เพื่อความปลอดภัยต่อการใช้งาน และมาพร้อมกับรุ่นที่มีขนาดใหญ่กว่า เป็นรุ่น KDK 220GB ครอบคลุมพื้นที่ใช้งาน 150-200 ตารางเมตร ใช้หลอดไฟ UVA 20 วัตต์จำนวน 2 หลอด ใช้แผ่นกาวแบบฟู้ดเกรดจำนวน 2 แผ่น เครื่องไฟดักแมลง KD Killer รุ่น KDC 215GB ดีไซน์โค้งลดมุมอับ เพิ่มการกระจายแสง ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กกัลวาไนซ์ เคลือบด้วยสีรถยนต์อย่างดี ใช้หลอดไฟ UVA 15 วัตต์จำนวน 2 หลอด ใช้แผ่นกาวแบบฟู้ดเกรดจำนวน 2 แผ่น ครอบคลุมพื้นที่ใช้งาน 50-100 ตารางเมตร ตัวเครื่องมีติดตั้งฟิวส์เพื่อความปลอดภัยต่อการใช้งาน เครื่องไฟดักแมลง KD Killer รุ่น KDC 220GB ดีไซน์โค้ง ตะแกรงด้านหน้าสแตนเลส ตัวเครื่องผลิตจากเหล็กกัลวาไนซ์ เคลือบด้วยสีรถยนต์อย่างดี ใช้หลอดไฟ UVA 20 วัตต์จำนวน 2 หลอด ใช้แผ่นกาวแบบฟู้ดเกรดจำนวน 2 แผ่น พร้อมมีถาดสำหรับเทแมลงทิ้ง ครอบคลุมพื้นที่ใช้งาน 150-200 ตารางเมตร ตัวเครื่องมีติดตั้งฟิวส์เพื่อความปลอดภัยต่อการใช้งาน